ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ พามาไหว้ศาลเจ้าจีนครับ ศาลเจ้าพ่อเห้งเจียนะครับผม ที่เยาวราชนะครับ หรือศาลเจ้าไต้เสี่ยฮุกโจ้วนะครับ อยู่ที่วัดไตรมิตรนะครับ หรือวัดสามจีนเดิมนะครับผม ซึ่งถือว่ามีความเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สองนะครับ ภายในศาลเจ้านะครับ เป็นที่ประดิษฐานขององค์เจ้าพ่อเห้งเจียนะครับ ซึ่งเป็นปางไต้เสี่ยฮุกโจ้ว คือปางสำเร็จอรหันต์แล้ว นั่งทับขัดสมาธิบนดอกบัว เป็นองค์เทพที่แกะสลักขึ้นจากไม้โบราณนะครับ ลงรักปิดทองมีอายุยาวนานกว่าหลายร้อยปีนะครับ เป็นองค์แรกของประเทศไทยที่อยู่คู่วัดสามจีนมาอย่างยาวนานนะครับ ซึ่งผู้คนที่มาสักการะองค์เทพเจ้าเห้งเจียนี่นะครับ โดยมากก็จะมาสักการะในครั้งนี้นะครับ เพื่อให้เกิดสิริมงคลนะครับ ร่ำรวยประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ว่ากันว่าถ้าได้มาขอพรท่านมักจะประสบความสำเร็จสมปรารถนานะครับ ดังนั้นศาลเจ้าพ่อเห้งเจียจึงเป็นที่เคารพของชาวไทยเชื้อสายจีน ชาวไทยและชาวต่างชาติ โดยเฉพาะชาวเอเชีย ทั้งชาวไต้หวัน ชาวฮ่องกง รวมถึงชาวสิงคโปร์ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ